เปลี่ยนจาก0เป็น 30 ล้านภายใน 36 ชั่วโมงทำยังไง สวัสดีครับผมโค้ชบอสวัยรุ่น HappyMoney นะครับผมก็ยินดีต้อนรับคนดีคนเก่งทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องแห่งการให้ช่องแห่งการแบ่งปันนะครับผมและสิ่งทุกคนจะได้รับในวันนี้ครับนั่นก็คือสุดยอดความรู้ครับที่ผมเนี่ยอยากจะนำมาแชร์อยากจะมาแบ่งปันกับผู้ชายคนหนึ่งครับที่มีนามว่ากันซอนะครับผมซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า Think and Grow Rich นะครับผมจึงอยากจะนำมาแชร์แบ่งปันว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้เขาทำยังไงนะที่จะเปลี่ยนจาก0เป็น 30 ล้านได้ภายใน 36 ปี ติดตามรับชมรับฟังครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นจากชายที่มีชื่อว่ากันซอครับ กันซอเนี่ยท่านเองเป็นนักเทศน์ท่านเองเป็นนักสอนศาสนาครับผมในเมืองชิคาโก ในขณะที่เขาเดินทางไปตามหมู่บ้านต่างๆนะครับ เขาได้สังเกตเห็นถึงความบกพร่องในเรื่องของระบบการศึกษา เขาจึงได้ตัดสินใจที่จะก่อตั้งมหาวิทยาลัยเป็นของตัวเอง แล้วก็มีระบบการเรียนการสอนที่ดีเยี่ยมทันสมัยนั่นเองครับ เขาจำเป็นที่จะต้องใช้เงินประมาณสัก1ล้านดอลลาร์หรือประมาณสัก30 บาทไทยครับในการที่จะก่อตั้งโครงการนี้ขึ้นมาครับคำถามก็คือว่าเอ๊ะจะไปเอาเงินมาจากไหนมากมายขนาดนี้ นี่เป็นคำถามที่บั่นทอนความคิดความฝันอันทะเยอทะยานของเด็กหนุ่ม ซึ่งในชีวิตนี้ก็ไม่ค่อยทำอะไรก้าวหน้าสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากนัก ทุกคืนครับเขาก็จะเอาแต่เฝ้าเอาแต่นึกถึงเรื่องราวเหล่านี้ ตื่นเช้ามาก็ยังนึกถึงวนๆอยู่ในหัวอยู่ตลอดเวลานะครับผมและเขาก็ได้ตระหนักแล้วก็รู้ดีเลยนะว่าเฮ้ยการที่เขาจะประสบความสำเร็จหรือว่าไปยังเป้าหมายของเขาได้เนี่ยมันจะต้องเกิดจากปณิธานอันแรงกล้าที่สามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินทองได้ เขารู้สัจธรรมข้อนี้เป็นอย่างดี แต่ว่าเอ้ยมันขัดกับชีวิตความเป็นจริงมากเลย เพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าจะไปเอาเงินมาจากไหนตั้ง 30 ล้านนะทุกคน